วันนี้ขอ โชว์ผลงานนิดนึงนะครับ เป็นรถ Toyota Altis ของเราคันนี้ติดจากบางกอกแก๊สอุดรเราตั้งแต่ช่วง
ปี 2012
2012 นะครับ ตอนนั้นมาติดที่ 300 กิโลใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ใช่
300 กิโล
เพิ่งออกได้2 วัน
พอได้2 วันเลยใช่ไหม <laughs> ก็ ปัจจุบันนะครับ รถคันนี้วิ่งมา650,000 กว่ากิโลแล้วนะครับ 651,743 กิโลเฮียก็บอกว่าคือทางบางกอกเราติดให้ตั้งแต่ช่วง 300 กิโลแรกเลยนะครับ พอรถเฮียเขาป้ายแดงมาก็มาติดกับเราเลยตั้งแต่ช่วง 300 กิโลแรก ตอนนี้ผ่านมา 600,000 กว่ากิโลแล้วครับ ก็ ก่อนแก๊สก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็มีบางส่วนที่ อะไรบางตัวก็ชำรุดเล็กๆน้อยๆครับแต่นอกนั้นก็ยังใช้งานได้ดีเครื่องยนต์ก็ยังดีอยู่นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยแหละครับสำหรับรถ Toyota Altis คันนี้ เครื่องยนต์ก็ยังเดินดีอยู่เลยนะครับ 650,000ครับก็ลงเวอร์ซุดให้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์เฮียเจ้าของรถนิดหนึ่งได้ไหมครับใช้ดีไหมครับเฮีย
ได้ สุดยอดครับ
ครับ
ปัญหาไม่เยอะ
ครับ
แล้วมีอะไรเล็กน้อยมาให้เฮียเขาจูนรวนแล้วเขาก็ไม่คิดตังค์
ครับ <laughs> ขอบพระคุณมากเลย
ก็เลยเป็นลูกค้าประจำแต่ยอมรับว่าอู่นี้โอเค
ครับ <laughs> คุ้มค่าอยู่นะครับ ใช้มา 600,000 กว่ากิโล
อ่ะ แนะนำเพื่อนได้แนะนำไม่น่าแตก
ครับ <laughs> ครับขอบพระคุณครับเฮียครับขอบพระคุณครับ <laughs> ครับก็เรียนเชิญได้
600,000 กว่ากิโลนะ
600,000 กิโลแล้วนะครับ ใช้ตั้งแต่300 กิโลแรกมาติดแก๊สเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายปี
ออกได้ 2 วันออกได้2 วันแล้ว
อ๋อ2 วันเลยเหรอครับ
2 วันก็ประมาณ300หนองคายมาอุดรก็50 กิโล
อ๋อครับ
ไม่ประมาณ200-300 กิโลแหละ
ครับ ตอนนี้รถก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ระบบเครื่องยนต์ก็ยังทำงานได้ดีปกติอยู่ ไม่มีไอไม่มีหลวม ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ600,000 กว่ากิโล ประหยัดเงินไปได้หลายอยู่นะครับ เพราะว่า ค่าแก๊สนี่ก็ถูกกว่าน้ำมันครึ่งต่อครึ่งแหละครับ ไงถ้าท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับ อยากติดตั้งแก๊สก็เรียนเชิญที่บางกอกแก๊สอุดรเรามีประสบการณ์มา 20 กว่าปีแล้วครับ มีความเชี่ยวชาญแก๊สรถยนต์ทุกระบบนะครับ สวัสดีครับ